ตั้งใจจริงต่อประเทศ เป็นเพราะว่าวันหนึ่งกินไม่ถึงสามร้อยบาท
อืม
ผมไม่เข้าใจคนโกงไม่โกงทำไม เสร็จแล้วก็ เวลาที่เราคิดเรื่องนโยบายคนยากคนจนเนี่ย ก็ตามขงจื้อฮะ
ค่ะ
ขงจื้อเนี่ยบอกอ๋องเมืองซ่งบอกว่าให้ประชาชนมีฐานะเขาจะได้ส่งลูกหลานเขาเรียนหนังสือประเทศจะได้พัฒนา
ค่ะ
<laughs> ตอนนั้นอ๋องเมืองซ่งฟังขงจื้อก็ไม่เอา เหตุที่ไม่เอาเป็นเพราะว่ามีอมาตย์เนี่ยรายรอบเต็มไปหมดเลย
อืม
บอกขงจื้อพูดผิดถ้าประชาชนมีฐานะแปลว่าไปเก็บภาษีน้อยๆไปแบ่งข้าวมาน้อยๆไม่ใช่แบ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วราชสำนักจะเอาอะไรกินเขาบอกอย่างนี้แล้วผมจะแต่งตัวสวยๆยังไงเนี่ยเป็นเพราะไอ้อมาตย์ในราชสำนักเนี่ยเอาเอาข้าวประชาชนที่ยากจนเนี่ยเหมือนในหนังเกาหลีไงฮะ
อืม
เสร็จแล้วก็ไปซื้อผ้าไหมแพรพันเนี่ยจากเมืองจีนมาใส่สวยๆอ่ะแล้วนั่งกันเต็มไปหมดเลยอ่ะพอออกมาข้างนอกคนจนอย่างเงี้ยฮะเราต้องทำให้คนจนเนี่ยมีฐานะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้อเมริกาไปใช้ไงฮะให้โอกาสคนยากคนจนหมดเลยเดี๋ยวนี้มีแต่คนชั้นชั้นกลาง
อืม
แล้วลูกหลานคนยากคนจนก็เรียนหนังสือหมดเลยนี่พลทหารอเมริกาจบปริญญาตรีนะ
อืมค่ะ
โอ้ก็ใช้วุฒิได้ดีกว่าจบที่ไม่มีความรู้ไม่ใช่เหรออย่างเงี้ย
ค่ะ
อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ที่ ที่คิดไว้ถ้ามีโอกาสก็จะทำอย่างนี้ถ้าไม่มีโอกาสก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของประเทศของโลก
ค่ะเพราะฉะนั้น
ที่จะแก้ไขปัญหานี้แต่ประชาชนต้องขึ้นมา
คนที่จะมา ค่ะ
มาแก้ไขปัญหาของตัวเองด้วย
แล้วก็ต้องหาคนที่เรียกว่าเข้าใจ ชีวิตของคนยากคนจนนะคะอย่างอย่างท่านนี่ถึงเข้าใจนะนะ
เนี่ยผมชอบลงชนบท ผมชอบลงชนบทผมมองไปที่ตาเขาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือเหมือนตาของของแม่ผมเลย ที่มีความฝันทุกๆคืนไปยืมตังค์ใครได้สักพันสองพันบาทสมัยนู้นเนี่ยนะโอ้วันนั้นขึ้นร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะดีกว่านี้เยอะเลย
อืม ค่ะ
ไม่มีใครให้ยืมสตังค์เลยฮะ แล้วที่คุณทักษิณเล่าไงฮะมีคนหนึ่งนะยืมสตังค์ห้าพันไปทำอะไรเฉาก๊วยขาย แล้วเดี๋ยวนี้เขาดีขึ้นมาถ้านั่นน่ะชีวิตเขาที่ดีขึ้นนี่คือการให้โอกาส
ค่ะ การให้โอกาส
คนทุกคนมีความใฝ่ฝัน
ค่ะ
ขาดแต่ทุนที่จะไปทำแล้วระหว่างที่ใฝ่ฝันแล้วไม่มีทุนชีวิตก็หมดไปเรื่อยๆเพราะตายวันเดิมตายวันเก่านี่คือวิธีการแก้ไขปัญหา
ค่ะ ค่ะ อืม
ความยากจนของประเทศทำได้ทำได้
อืม
คุณไม่ปล่อยให้เขามีฐานะขึ้นมาเท่านั้นเองคุณไปหลอกลวงเขาเงินของเขาคุณก็ซื้อของไปให้เบียดบังไปคุณไม่ให้เขาคิดเพราะถ้าเขาคิดได้ลูกหลานเขาเลี้ยงสือคุณคิดว่าคุณจะคุมเขาไม่ได้ อย่างประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างเงี้ย
อืม
ที่คิดอย่างนั้นแล้วประเทศยากจนไหมประเทศทางตะวันตกของเราอย่างเงี้ย
ค่ะ
คิดอย่างนั้นเนี่ยผมว่าคนที่คิดอย่างนั้นบาปกรรม ตายไปต้องตกนรกเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกหลายหมื่นปีกว่าที่จะฟื้น <laughs> ขึ้นมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ทำไปทำไม
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ปกครองก็ดีผู้นำประเทศก็ดีเนี่ยต้องเข้าใจในเรื่องเหล่านี้เป็นพื้นฐานเสียก่อนนะคะเรียกว่าต้อง ต้องสัมผัสกับ ประชาชนอย่างแท้จริงนะคะเท้าติดดินได้
ก็ประเทศ ประเทศที่เจริญรุ่งเรืองเขาคิดอย่างนี้หมดอะจอร์จวอชิงตันโทมัสเจฟเฟอร์สันไม่งั้นอเมริกาเจริญรุ่งเรืองมาได้ยังไงสิงคโปร์เนี่ยเลกุนยูอ่ะคิดอย่างเงี้ยมาไอ้คนที่คิดมีอ่ะฮะคนคนที่บริหารประเทศเนี่ยเหมือนพ่อแม่ของลูกๆคุณไปโกงลูกๆในบ้านคุณอ่ะครอบครัวคุณต้องล่มสลายถูกไหม
อืม
แต่นี่ระดับครอบครัวไม่มีพ่อแม่โกงลูกๆถูกไหมระดับชาติทำไมทำอย่างนั้นระดับชาติเนี่ยไอ้คนบริหารชาติเนี่ยไปโกงคนในชาติ
ค่ะค่ะ อืม
ไปกดขี่คนในชาติเอาเปรียบคนในชาติโอ้
ค่ะ นี่ก็ต้องสาปแช่งเลยนะคะ
สมน่าสมเพชขอ
สาปแช่งกันเลยนะคนโกงคนคน
ให้ตายเร็วด้วยนะฮะ ด้วยเหตุแปลกๆจะได้ดูรู้อย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
คนจะได้เหลือแต่คนดีๆอยู่
เอาละค่ะก็เรียกว่าวันนี้คุยกับดรสุชาติธาดารำรงเวชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทั้งในเรื่องของการเมืองเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เราก็ได้เรียนรู้นะคะว่าดรสุชาติท่านก็ผ่านชีวิตความยากลำบากมาก่อนนะคะเหมือนกับอดีตนายกทักษิณเหมือนกัน
<laughs> ครับ
ใช่ไหมคะก็เลยมีความเข้าใจว่าเอ๊ะเราจะให้โอกาส ประชาชนอย่างไรนะคะถึงได้มีโครงการมีนโยบายอะไรต่างๆออกมาแล้วก็ประชาชนก็ได้รับประโยชน์นะคะวันนี้แม้ว่าอดีตนายกจะไม่ได้อยู่ในประเทศแล้วแต่ก็ยังมีคนที่ ระลึกถึงคิดถึงเพราะว่าสิ่งที่ได้ทำเอาไว้มันเป็นประโยชน์อย่างมากมายนะคะส่วนข้อกล่าวหาอะไรต่างๆนั้นก็ท่านก็รู้อยู่แล้วนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะซึ่งก็คงจะไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้มากกว่านี้นะคะวันนี้ก็คงจะต้องขอบคุณดรสุชาติที่มาให้ความรู้กับเรานะคะโอกาสหน้าคงจะได้เชิญมาสนทนากันต่อนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการสถานีประชาธิปไตยกับดิฉันสุภรัตน์นาคบุญนำนะคะมีคำแนะนำติชมรายการอย่างไรก็แจ้งเข้ามาได้นะคะมีที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะที่อยู่หน้าจอนี้เอาประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะคะหนังสือที่ตั้งวางอยู่ตรงนี้ สองพันยี่สิบ ประเทศไทยนะเขียนโดยท่านดรสุชาติธาดารำรงเวชยังมีจำหน่ายอยู่ตามร้านหนังสือหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
คิดว่าไม่มีต้องไปหาตามห้องสมุดแต่ให้เห็นว่ามันมีถ้าใครจะไปหาข้อมูล
คิดว่าไม่มีแล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาใครอยากได้จริงๆก็ลองติดต่อมาแล้วกันนะคะที่ท่านอาจจะพอมีอยู่บ้างค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ